แนะนำครับ 47 SP ปี58 นะครับ สวยสดงดงามจริงๆครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันเลย นะเปลี่ยนแค่ยางใหม่นะครับ4เส้น นะ เดิมจริงๆนะครับ ครับยังไม่ตัดท่อนนะครับ หัวน็อตใสวิงเลย นะครับ 246F สภาพสวย ท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมยังไม่เคยแกะนะครับมาร์กเดิม ฝาไฮยังไม่เปิดนะครับ สีล้อยังไม่เปลี่ยน นะ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ฟืนไฟครบ ครับ นะสภาพสวยๆครับสวยๆไม่มีผุนะครับรถไล่ ครับไล่แท้ สีเดิม นะล้างขัดเงาวับเลย นะครับ 400,000 บาทนะครับค่าตัว 400,000 บาทหน้าหลังนะมี3คันนะครับในรุ่นนี้ นะครับ ปักหมุดเข้าชมแล้วทดลองขับได้ที่ร้านหัวบึงรุ่งเรืองทวีทรัพย์ แทรคเตอร์น้ำพองนะครับเบอร์โทรตามนี้เลย 0942744877 นะครับ 47 SP ปี58นะครับพร้อมเล่มทะเบียนสวยกิ๊กเลยขอบคุณครับ